สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ
รู้ไหมว่านี่คือแลนแห่ง
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ
รู้ไหมทำไม
กปร.
จึงเต็มท้องฟ้า
กับงานของในหลวง
รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
โครงการนับเป็นจุดสำคัญที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนจากหลากหลายสถาบันทั่วประเทศ ทั้งเหนือ ใต้ อีสาน กลาง ได้มารวมกันในครั้งนี้ถึง แปดสิบ คน ซึ่งจะได้เข้ามาเรียนรู้งานด้านการพัฒนาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จากวิทยากรและปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งหากเยาวชนสามารถเก็บความรู้และประสบการณ์ไปใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ก็จะสามารถนำไปต่อยอดได้อย่างเป็นรูปธรรม ก็จะส่งผลให้การเผยแผ่และสืบสานพระราชดำริบรรลุผลสำเร็จได้อย่างดียิ่งขึ้น
โครงการนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดเครือข่ายที่สืบสานพระราชดำริและขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน